หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกินก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
ขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรพบกับทีมงานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนธกส ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ในพื้นที่จังหวัดลำพูนและเชียงใหม่กู้วันพุธหกนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่วเจ็ดนาฬิกาหกโมงเกิงถึงเจ็ดโมงเช้าตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus612 ดอทคอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ และเป็นสถานีวิทยุเพื่อสัตว์แห่งแผ่นดินเจ้า สวัสดีเจ้า ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน ปิ้งมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร โดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนะเจ้า และทีมงาน โดยเฉพาะฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบน ธกส ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และก็กลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตร ในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนและจังหวัดเชียงใหม่อยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังเป็นประจำข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการกู้วันพุธหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้า หกนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่วหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นสายสุดแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงผ่านเว็บไซต์ Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่สลับสับเปลี่ยนมาแบ่งปันความรู้ด้านการเกษตรโดยเฉพาะการใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะเจ้า ท่านฟังคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณไพบูลย์ดำรงเกียรติเวชนะคะ หรือว่าคุณตีเป็นเกษตรกรผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรค่ะ บ้านห้วยแพ่งหมู่สิบสอง ตำบลบ้านห้อง อำเภอบ้านห้อง จังหวัดลำพูนนะคะ ที่เสนอโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนนะคะ จากสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางซึ่งก็มีดร.ภพพรเศรษฐพฤกษานะคะ ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง ดูแลอยู่ในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะคะ ทั้งนี้ก็เป็นไปตามที่ทางท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ท่านศักดาวิเชียรศิลป์ แล้วก็ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส ได้มีพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรนะคะ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการจัดสรรน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกรในพื้นที่หลายจังหวัดนะคะ ในภาคเหนือตอนบนเรา ซึ่งเราก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมในพื้นที่ด้วยนะคะ โดยท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิโรจน์อิมพิทักษ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่านที่สิบสาม ที่ปรึกษาอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล และท่านก็เป็นนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่านที่ยี่สิบแปด ได้ลงไปในพื้นที่เมื่อปลายปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ในพื้นที่จังหวัดลำพูนเชียงใหม่ แล้วก็ลำปางกันนะคะ ซึ่งตอนนี้วิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเรานำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุพรสุวรรณวาจกกสิกิจก็ให้ความสำคัญที่จะติดตามโครงการต่างๆเหล่านี้มาให้พี่น้องเกษตรกรในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนได้ติดตามกัน ตอนนี้เราไปพบกับคุณไพบูลย์ดำรงเกียรติเวชหรือว่าคุณตีซึ่งก็เป็นเกษตรกรผู้ใช้น้ำบาดาลและเป็นสมาชิกผู้ฟังครอบครัวมก.เราด้วยอยู่ที่บ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะคะคุยกับพวกเราค่ะในเรื่องของการขอรับการสนับสนุนน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรของกลุ่มบ้านห้วยแพ่งหมู่สิบสองตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนมีรายละเอียดอย่างไรไปพูดคุยกันดีกว่าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกกับแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่สวัสดีค่ะคุณไพบูลย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะก็คงต้องรบกวนคุณไพบูลย์หรือว่าคุณเต๋ผู้ฟังครอบครัวมก.เราแล้วก็เป็นเกษตรกรผู้ใช้น้ำบาดาลของบ้านห้วยแพ่งหมู่สิบสองตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนตอนนั้นเรามีที่มาอย่างไรถึงไปขอรับการสนับสนุนจากสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนะคะ
ครับ ครับก็เริ่มต้นนะครับผมชื่อไพบูลย์ดำรงเกียรติเวชครับ ตอนนี้ก็เป็นประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาล พลังแสงอาทิตย์ของบ้าน ห้วยแข้งหมู่สิบสอง ตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะครับปัญหา จากเริ่มต้นเนี่ย คือเกิดภาวะภัยแล้งนะครับในส่วนของอำเภอบ้านโฮ่งนี่หลายปีต่อเนื่องกันนะครับ ในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับช่วงประมาณตรงนี้นะฮะ ค่อมปีหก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 หนึ่ง ทาง กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยได้มามาดูงานที่บ้านสันเจดีย์ยางส้มนะครับพาเกษตรกรจากหลายจังหวัดมานะครับตรงนั้นเนี่ย ผมก็เลยพอรับทราบปุ๊บก็ ก็ได้พาสมาชิกที่ในกลุ่มบ้านห้วยแพ่ง นะครับ ได้เข้าไปร่วม ดูงานด้วยนะครับ ก็มีการปรึกษาท่านผอ.ในช่วงนั้นนะครับของกรมทรัพย์ว่าเอ๊ะผมเองหมู่บ้านข้างเคียงก็ ก็ก็รับปัญหา เรื่องภัยแล้งอยู่แล้วก็ปัญหาคือหลักๆเนี่ย พื้นที่ของเราเนี่ยอยู่นอกเขตชลประทาน ครับ ก็ได้มีการเรียนสอบถามท่านท่านก็บอกว่าอ้าวยินดีก็ได้ทำหนังสือไปนะครับผ่านขั้นตอน จาก กลุ่มสมาชิกรวบรวมรายชื่อนะครับทั้งหมดพื้นที่เริ่มต้น จากสมาชิกสิบสามราย พื้นที่ทั้งหมดเก้าสิบสี่ไร่ ครับ ก็ได้ทำหนังสือผ่าน ผ่านขั้นตอนจากพ่อหลวงบ้านนะครับผ่าน ทางทางอบต.เวียงการนะครับ แล้วก็ทำหนังสือไปที่ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งจังหวัดลำปาง ในช่วงนั้นนะฮะก็ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางทาง กรมทรัพยากรน้ำบาดาล จัดบรรจุเข้าไปในงบ ปีหกสองนะครับถือว่าเป็นเป็นจังหวะที่ผมได้โชคดีมากเพราะว่า ปกติเนี่ยคิวจะเยอะมากนะครับ ต่อมาเนี่ยพอ พอมาปีหกสองก็มีการสร้างนะเริ่มเริ่มสร้าง มาสร้างเสร็จ นะครับ ในปีแต่ในในประมาณเดือนเดือนตุลาคม ของปีหกสอง ขอโทษนะครับ ซึ่งโครงการที่ผมได้รับเนี่ยเป็นเป็นแบบ พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะมีมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่สิบห้าแผงนะครับแล้วก็มีหอถังสูงเป็นลูกลูกบอลนะครับสูงยี่สิบเมตรขนาดบรรจุยี่สิบคิว นะครับ ก็ มีระบบท่อ น้ำส่งไปให้เกษตรกรในในในสมาชิกในกลุ่มบ้านห้วยแพงที่ที่รวมตัวกันเนี่ยเอ่อมีมีระยะทางของท่อไปถึงสองกิโลเมตรซึ่ง เกษตรกรพอได้ได้ทราบว่าสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นแล้วทุกคนค่อนข้างจะดีใจมากนะฮะเพราะว่า ในกลุ่มเองหลายๆคนก็ไม่มีน้ำ ไม่มีบ่อเป็นของตัวเองนะฮะ ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ก็ต้องซื้อน้ำ จากเอ่อส่วนข้างเคียงที่เขามี น้ำบาดาลอยู่แล้วนะครับซึ่ง นะพอเราได้โครงการนี้มาก็ทำให้เกษตรกรมีความรู้สึกว่า ลืมตาอ้าปากได้นะครับทุกทุกทีเนี่ยเราเรารอ เอ่อ ฟ้าฝนเอานะครับบางทีบางท่านก็ไม่มีน้ำณตอนนี้พอได้โครงการนี้มาพอพอเริ่มปี พอปลายปี หกสองเนี่ยช่วงหลังจากเดือนตุลาเนี่ยเราก็เริ่มทดลองนะครับทดลองใช้ครับ ให้กับเกษตรกรได้เปิดทดลองน้ำใช้ตอนนี้ เราก็มีการบริหารจัดการในกลุ่มนะครับก็มีการติด มิเตอร์นะครับ มีมาตรวัดน้ำ ของแต่ละสวนเนี่ยเข้าไปครับบางบางบางสวนก็อาจจะมีสอง สองจุดสามจุดนะฮะแล้วก็จะแล้วก็จะจัด จัดคิวการใช้น้ำเวียนกันนะครับเพื่อเพื่อให้เกิดความเสมอภาค บางบางท่านเองก็ เอ่อมีน้ำบาดาลเป็นของตัวเองบ้างก็ ช่วงต้นเราก็เสียสละให้กับคนที่ที่เขาไม่มีไม่มีบ่อเป็นของตัวเองนะฮะก็ อาศัย การพึ่งพาซึ่งกันและกัน นะจากจากที่เรา เก็บข้อมูลมาเนี่ยจากเดิมเนี่ยเรารอเราในพื้นที่ในส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็คือปลูกมะม่วง กับลำไยนะครับ หลังจากที่เราได้น้ำบาดาลปุ๊บ ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ส่งไปตามสวนเนี่ย ก็ได้มีการ พูดคุยกันในเรื่องของ ให้หันมาทำพืชผักสวนครัวด้วยเพราะว่า น้ำที่ที่ได้รับมาเนี่ย มันสามารถที่จะไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างก็มีการจัดสรรในเรื่องของการแก้ระบบน้ำด้วยนะฮะว่าเออ เมื่อก่อนเนี่ย การการการใช้น้ำเนี่ยมันมันมันไม่มีการควบคุมคือปล่อยน้ำ ใช้ใช้ใช้น้ำเลอนะทางทางทางก็เรียกว่านั้นก็เลยเราเราก็ แจ้งให้สมาชิกเนี่ย มีการปรับเปลี่ยนวิธีการใช้น้ำด้วยนะเพื่อเพื่อให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดนะครับก็มีสมาชิกหลายท่านก็เริ่มเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็รายได้ก็เพิ่มขึ้นนะครับ
ก็ <chuckles> ค่ะ คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นอะนะคะ ก็
ใช่ครับใช่ครับ
ก็สามารถจะแก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งให้กับเกษตรกรเราในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนนะคะ ที่คุณไพบูลย์นะคะ ดูแลอยู่นะคะ เป็นประธาน
ครับ
กลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะคะ
เป็นประธาน ครับ
เป็นระบบ
ครับ
โซลาร์เซลล์นะคะ ที่ได้รับการสนับสนุน
ใช่ครับ
เรื่องการบริหารจัดการต่างๆนะคะ
ครับ
ของสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง แล้วตอนนี้
ฮัลโหลครับ
การบริหารเพิ่มเติมนะคะ นี่มีปัญหาบ้างไหมคะในช่วงภัยแล้งอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ เรื่องเรื่องปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยก็จะมีบางบางช่วงนะครับที่ที่น้ำมันน้อยนะฮะก็จะออกไม่ทันแต่ว่าโดยโดย มัน ระบบโซลาร์เซลล์ของกรมทรัพย์ตรงนี้ถือว่าดีมาก ถ้าน้ำมันขาดช่วงไหนนะครับระบบมันจะตัดทันที นะครับเป็นการเป็นการ safety หลายๆเรื่องนะฮะ ก็เราถือว่าโอเคนะครับเพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันมัน อย่างช่วงช่วงนี้ฮะมันแล้งจัด ดังนั้นการการที่ สมาชิกเราการจะใช้น้ำก็ก็พยายามกำชับว่า พยายามใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอย่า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 ปล่อยปละละเลยเพราะฉะนั้นน้ำที่ที่ได้มาเนี่ยเราดูว่ามัน เออเราได้มาฟรีแต่จริงๆเนี่ยมัน ทาง ทางกรมทรัพย์เนี่ยให้งบประมาณมานะทางรัฐบาลให้มาเนี่ย มันเป็นเป็นภาษีของทุกคนเพราะนั้นขอให้ทุกคนตระหนักถึงนั้นเพราะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่ง ทางทาง กลุ่มของเราเนี่ยน้ำ เอ่อบาดาลตรงนี้เนี่ยเรา บริการให้เป็นสาธารณประโยชน์ ด้วยนะในช่วงณตอนนี้เนี่ยคือเป็นจุดจ่ายน้ำให้กับอทางอบตเวียงการในขณะที่เกิดปัญหาเรื่องภัยแล้ง ครับต้องจำเป็นต้องเติมน้ำด่วนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่ามันช่วงช่วงนี้มันเกิดไฟป่าเยอะครั้งเนี่ยรถดับเพลิงเองต้องใช้น้ำเราก็ถือว่า มีการ ถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่จะบริการเรื่องแหล่งน้ำ กรณีฉุกเฉินนะครับหรือว่าเกิดภัยแล้งต่างๆก็มามาใช้น้ำที่นี่ได้นะทางกลุ่มก็ยินดีเพราะว่าถือว่าสิ่งที่เราได้รับมาเนี่ยทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยได้ได้ให้ประโยชน์ให้สิ่งที่ดีๆกลับมาเพราะนั้นสิ่งไหนที่เราตอบแทนกลับไปให้กับชุมชนได้เราก็ยินดีนะก็ถือว่า ก็เป็นสิ่งที่เราก็ภูมิใจนะครับไม่ไม่ไม่ได้ว่าเราจะต้องปิดกั้นหมดและตอนนี้เองเนี่ย สมาชิกข้างเคียงที่ไม่ได้อยู่ในโครงการกับเราเนี่ยก็ ก็มาขอร่วมด้วยแต่ว่า ผมก็บอกว่าเนื่องจากว่าปริมาณน้ำเนี่ย พื้นที่ที่ที่เราโครงการจริงๆ โซลาร์เซลล์ตัวนี้เนี่ยมันรองรับพื้นที่อยู่ประมาณแปดสิบไร่ท่านเองแต่พื้นที่ของสมาชิกเนี่ยเราก็เกินอยู่แล้วตอนนี้ก็เลยว่ามีการกำลังจะทำหนังสือไปทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลอีกส่วนหนึ่งนะครับว่าจะขอ เนื่องจากมีสมาชิกจะเพิ่มเข้ามาอีกประมาณสักสี่สิบไร่นะครับ ก็กำลังกำลังพิจารณาว่าจะทำหนังสือแจ้งไปทางกรมทรัพย์ว่าเออจะขอขยายพื้นที่นะครับกับขยายโครงการออกไป
ค่ะ
บางส่วนนะครับ
ก็ถือว่าเป็นโครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรจริงๆนะคะ นอกจากนั้นยังช่วยเหลือสังคม แล้วก็เกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ขยายไปนะคะ ขยายผลนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงฤดูแล้ง หรือว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตามแต่ระบบการบริหารจัดการน้ำเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกมะม่วงลำไยเป็นพืชหลักรวมถึงพืชผักสวนครัวด้วยนะคะ ก็ส่วนบางพื้นที่นะคะ อาจจะใช้ระบบเป็นระบบน้ำหยดด้วยก็ได้ไหมคะ อย่างในสวนลำไยในสวนมิตรผล
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้เราก็ทำเป็นระบบน้ำหยดด้วยครับเป็นเป็นมินิสปริงเกอร์ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
กำกับไปด้วยให้กับสมาชิกเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ย บางคนก็เกษตรกรครับมีงบประมาณน้อยเพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยทางกลุ่มก็มีการเก็บนะฮะเป็นค่าบำรุงนะฮะสำหรับสำหรับการดูแลหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดเครื่องมีปัญหานะเพราะฉะนั้นส่วนตัวนี้ก็อาจจะเป็นกองทุนส่วนหนึ่งที่ถ้าสมาชิกเนี่ย
อืม
ท่านไหนอยากจะปรับเปลี่ยนระบบน้ำในสวนก็อาจจะมาเยี่ยมในในกองทุนนี้ได้ครับ
ค่ะ ก็ ก็มีบริการเหมือนกันเนาะ การเก็บเงินเข้ามานี่เป็น
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า หมายถึงว่าเป็นความสมัครใจของกลุ่มที่มีการประชาคมกันอย่างงี้เหรอคะ?
เอ่อเราเป็นเป็นค่าค่าน้ำนะครับ
อืม
เราเก็บหน่วยละสามบาทณตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็ก็เหลืออยู่นะครับเพราะว่าณตอนนี้เราเรา การ การใช้งานของโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะนั้นเนี่ยเรากองทุนเราก็ตอนนี้ ที่ผ่านมาเราก็มีเงินสะสมไว้อยู่ประมาณเจ็ดหมื่นแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
เอาไว้สำรองกรณีมีอะไรเกิดขึ้น
สำรองกรณีฉุกเฉินใช่ครับครับหรือว่ามีอะไรเสียหายหรือแตกชำรุดอะไรเงี้ยก็
อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเอาเงินกองกลางตัวนี้มาใช้ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นหลักการบริหารของกลุ่มเรานะคะ การ
ครับ
บริหารจัดการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะคะ กับคุณไพบูลย์ดำรงเกียรติเวชนะคะ ก็เป็น ประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาล บ้านห้วยแพ่งหมู่ สิบสอง ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนนะคะ หลังจากที่เราได้รับการสนับสนุนจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล โดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง ก็มีท่านผอ.
ดร.ภพพร สิทธปรึกษาดูแลอยู่เนี่ยนะคะ ใน แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน และในส่วนของ
ครับ
หลังจากที่ที่เราปลูกไม้ผลลำไยมะม่วงพืชผักสวนครัวไปแล้ว แหล่งทุนที่เราเข้ามาสนับสนุนอีกแหล่งทุนหนึ่งก็คือธกส ในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งเข้ามาสนับสนุนเป็นพี่เลี้ยงอย่างไรเพิ่มเติมไหมคะ ในเรื่อง
เอ่อ
ทุนเหล่านี้
คือช่วงนี้เนี่ยเราเรายังไม่ได้จัด จัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจนะ
อ๋อ ค่ะ
ต่อไปเนี่ยเราเราเราคิดว่าจะเราจะดำเนินการไปจดเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับกลุ่มที่ใช้น้ำบาดาลบ้านบ้านห้วยแข้ง
ค่ะ อ๋อ
อันนี้เป็นเป็นขั้นตอนที่เราจะทำแล้วก็ เอ่อก็จะไป ในส่วนของธกสเองเราก็จะขอสนับสนุนได้ง่ายขึ้นเนื่องจากว่าถือว่าเป็นกลุ่มที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับจดเป็นวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ อืม
อันนี้ยังเป็นลักษณะการรวมกลุ่มกันอยู่
ค่ะ ก็ถ้าเป็นวิสาหกิจชุมชนก็ง่ายนะคะ
ครับ
ในการ
จะครับจะจะถูกต้องครับ
ขอรับการสนับสนุนนะคะ ค่ะ
ครับ
ก็จะทำให้เราได้เงินทุนหมุนเวียน อัตราดอกเบี้ยอาจจะถูกนะคะ ของรัฐบาลเข้ามาสนับสนุนกลุ่มเรานะคะ
ครับ
ต่อไปกลุ่มมะม่วงอาจจะมีในการแปรรูปเป็นมะม่วงอย่างอื่นก็ได้ นอกจากจำหน่ายเป็นผลสดอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
รวมถึงลำไยด้วย และพืชผักสวนครัวอื่นๆก็สามารถจะเพิ่มมูลค่าสินค้าได้
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าธกส.ก็มีโครงการที่จะสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรที่ผลิตทางด้านการเกษตรเหล่านี้อยู่แล้วนะคะ ก็ทำให้กลุ่มมีความเข้มแข็งขึ้น
เรียนเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะลบ
ค่ะ
ขอแทรกนิดคือทางทางสมาชิกในกลุ่มเนี่ยหลายๆท่านก็เป็นสมาชิกของกลุ่มแปลงใหญ่
ค่ะ
ลำใหญ่
ค่ะ
ตำบลบ้านโฮ่งนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังทำโครงการของงบประมาณเรื่องการ
อืม
ของโครงการงบประมาณ ของรัฐบาลที่สี่แสนล้านที่มาลงให้กับกับกลุ่มแปลงใหญ่สามล้านบาทแต่ละกลุ่มครับตอนนี้เนี่ยดำเนินการไปแล้วผ่านระดับอำเภอแล้ว นะครับที่จะซื้อเครื่องไม้เครื่องมือมาเกี่ยวกับเรื่องการแปรรูปลำไยแปรรูปมะม่วงนะครับ
อืม
เรียนให้ทราบตรงนี้นิดนึง
ค่ะ ก็เป็นโครงการที่ดีนะคะ ที่เราการรวมกลุ่มก็ทำให้เรามีอำนาจในการต่อรองว่างั้นเถอะนะคะ
ครับ
ในเรื่องการจำหน่ายสินค้าเกษตรบางทีอาจจะมีการเพิ่มทางเลือกสำหรับเกษตรกรเรานะคะ
ครับ
นอกจากจำหน่ายสดก็สามารถจะเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรได้ รวมกลุ่มการผลิต รวมกลุ่มการจำหน่ายนะคะ ฝากถึงเกษตรกรกลุ่มอื่นไหมคะ ที่ยังไม่ได้รับการสนับสนุนเรื่องของน้ำบาดาลเรื่องการเกษตรเนี่ยค่ะ จะมีคำแนะนำอย่างไรสำหรับกลุ่มอื่นที่สนใจอยากจะรับในเรื่องของการสนับสนุนนะคะ งบประมาณจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะคะ ในส่วนภาคเหนือเราก็อยู่ที่ลำปางนะคะ สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง
มาฝากครับ
ดร.ภพพร สิทธปรึกษา ท่านผอ.ก็ดูแลอยู่ ฝากถึงกลุ่มเกษตรกรนิดนึงไหมคะ เผื่อเขาอยากจะได้บ้าง
ครับ ครับก็เรียนอย่างนี้ คือคือปัญหาการเกษตรนะทุกคนก็ทราบดีน้ำเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเรา เราจะเริ่มทำนะต้องการน้ำบาดาล การรวมกลุ่มนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่ที่เรามีการรวมกลุ่มกันได้ไหม ถ้าเรารวมกลุ่มกันได้นะ ตามข้อกำหนดที่ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกำหนดไว้ ทำเรื่องรีบทำเรื่องครับ ไม่ไม่ยาก นะครับทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งภาคเหนือนะครับท่านบอกท่านยินดีช่วยนะครับท่านที่ผมไป ไปอบรมมาหลายครั้งได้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 พบท่านนะครับท่านมาดูงานมาหลายที่ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเป็นเป็นโอกาสให้กับเกษตรกรนะครับอย่าไปกังวลว่าเอ๊ะมันมันขั้นตอนมันเยอะไหมไม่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 ยุ่งยากเลยครับทำหนังสือเป็นขั้นขั้นตอนหลักๆไม่ไม่ไม่เข้าใจก็ไปศึกษานะดูท่านได้นะครับ มีหลายๆสิ่งหลายอย่างให้เราได้ ได้ได้ได้เรียนถ้าถ้าสนใจนะครับ หรือว่ามีปัญหาครับโทรมาปรึกษาผมได้นะครับผมผม อยู่บ้านห้วยแพ่งนะครับ
ค่ะ
เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหนึ่งศูนย์ สี่เจ็ดห้าสอง ครับผมโทรดู
ค่ะอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อตี ครับ
ค่ะ อีกครั้งหนึ่ง
ก็ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหนึ่งศูนย์ สี่เจ็ดห้าสองครับ
ค่ะ คุณไพบูลย์ดำรงเกียรติเวชนะคะ หรือว่าคุณตี
ครับ
ก็เป็นประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตร บ้านห้วยแพ่งหมู่สิบสอง ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนนะคะ ก็เป็นสมาชิกผู้ฟังครอบครัวมกเราด้วย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สอง นะคะ แต่ว่าท่านผู้ฟังครอบครัวมกอยากจะร้องทุกข์หรือว่าจะร้องขอเรื่องของ น้ำบาดาลเพื่อการเกษตร ก็ลองสอบถามไปที่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง ท่านผอ.ภพพรนะคะ สิทธิปรึกษาดูแลอยู่ โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สอง สอง สาม สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สอง สอง สาม สาม นะคะ แต่ว่าถ้าต้องการแหล่งทุนเพื่อสนับสนุนต่อยอดเรื่องของการเกษตรเราก็ปรึกษาธกสใกล้บ้านนะคะ โดยเฉพาะท่านผอ.มาโนชบัวองค์นะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบน ธกสเราก็ยินดีนะคะ ใกล้ธกสที่ไหนใกล้บ้านก็ลองปรึกษากันดูนะคะ เวลาในช่วงนี้หมดลงแล้วล่ะค่ะ มก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะคะ ขอบคุณคุณตีหรือว่าคุณไพบูลย์ดำรงเกียรติเวชประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาล อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนบ้านห้วยแพ่งนะคะ ที่มาพูดคุยกับเราแสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการ ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนนะคะ พบกันได้ทุกวันพุธ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก โดยธกส และสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและรับชม โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ คุณไพบูลย์คะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสมาชิกมก.ทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก.หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ